สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อ สวัสดีเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาพบกับน้องการอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สมุยเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปที่เกาะพะงันนะคะ เราจะไปที่พะงันนะคะ เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวแล้วก็เอารถมอไซค์ไปคืนก่อนนะคะ เพราะว่าเช่ามอไซค์มา นี่ นี่อ่ะ You wanna keep it with me? แล้วก็จะเอารถมอไซค์ไปคืน แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็สิมาเช็คเอาท์ที่โรงแรม แล้วก็จะไปที่ท่าเรือนะคะ เมื่อวานนี้ไปเบิ่งท่าเรือมาแล้ว อยากจะบอกว่าวุ่นวายมาก บ่มีคนไทยเลยนะคะ This dog from last night.
Hey, you buddy. What? What?
แล้วก็ไปกันเลยค่ะ ทุกคน
Who's that good boy? สวัสดีครับ
ตอนนี้เราได้อาหารแล้วนะคะ เราคืนมอไซค์เรียบร้อยแล้ว สั่งเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ What did you order? แมทธิวกินอะไร แมทธิวกิน ham and cheese.
Ham and cheese sandwich. Mmm. Ham and cheese sandwich with a coffee.
กาแฟเย็น <laughs> หอมมาก ไปกินข้าวกันเลยนะครับ <laughs> กินข้าวเสร็จแล้ว กระเป๋า นี่มันทะเลนะนุ่น <laughs> It's called a Grab. นี่ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิว่ามัน busy แค่ไหน เอ้ย นี่กระเป๋าของพวกเรา กำลังเดินไปขึ้นเรือนะครับ คนเยอะมาก We got on time.
Yeah, right on time.
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ไม่นาน ตอนนี้ขึ้นเรือมาแล้วนะคะทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ไปเจอกันที่เกาะอะไรนะ เกาะพะงันนะครับ เกาะพะงันนะคะ ถึงแล้วพนักงานบริการดีมากช่วยยกกระเป๋าดีมาก เกาะพะงันนะครับ
ตกเป็นงามนะครับ
<laughs> ร้อนมาก วันนี้ไม่ครึ้ม ถึงพะงันแล้วนะคะ อ่า จุดเที่ยวของพะงันก็คือ Full Moon Party นะคะ เขาจะมี Full Moon Party วันที่ ยี่สิบสอง นี้ เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ นี่คือเหตุผลที่เรามาเกาะพะงันนะคะ แล้วก็นี่คือเหตุผลของทุกๆคนที่มา อาจจะไม่ใช่คือทุกๆคนแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มาเกาะพะงันก็คือมา Full Moon Party นะคะ Full Moon Party ก็คือเอ่อวันฉลองพระจันทร์เต็มดวงนะคะ หนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้ง วันนี้เรามาตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พอดี โอ้โห พระจันทร์เต็มดวงนะคะวันนี้ โอ้โอ มีที่จอดไหมเนาะ Oh my god. โอ้ย you want the pen? <laughs> โอ้ Oh wow. Oh my god. อันนี้ <laughs> ไม่มีคนไทยเลยนะคะ
What is going on, baby?
I just want to say yes.
Oh shit.
Oh my god. คนเยอะมาก
Where can I park?
อ๋อ
Should be able to just park right here, right?
อ่าฮะอ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เกาะพะงันนะคะ วันนี้เรามา full moon party นะคะทุกคนคนเยอะมากๆเลยยังไม่ได้เข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวก็ไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เรามาในธีมสีชมพูนะคะ ทุกคนเพราะว่าไม่มีคนไทยเลยนะ <laughs> มีอยู่แต่ไม่เยอะนะคะ ก็ไปดูพร้อมกันเลย อันนี้แมทธิวดูเสื้อสิ ว้าว your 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 shirt is bright red, got the light on, look at
Oh, yeah. Oh, yeah.
You wanna walk out there? Or yes, that's what I can say.
Sit down and have a drink. Drink some.
Couple beer, and I don't want to drink too much. I don't want to find a bathroom.
Yeah, same here. Yeah.
นี่นะ คะ
Let's sit.
Full moon party. Okay. Let's walk. Where should we go? Hey! คนละสองร้อยนะครับฮะเนี่ย <laughs> I like your shirt. <laughs> สวยมาก แล้วก็มาเพ้นกันนะคะ เฮ้ย อ๋อ สวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จบทริปเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่บึงกาฬนะคะ We going back to บึงกาฬ
Oh, yes.
But we have to take a boat from Phangan to Surat and take a bus from Surat to Bangkok, and then we're gonna take a train from Bangkok to Nong Khai. It's gonna be the long travel.
Oh, yes.
<laughs> เราจะนั่งเรือจากเกาะพะงันนะคะ ไปสุราษฎร์แล้วก็นั่งรถบัสจากสุราษฎร์ไป อ่ากรุงเทพนะคะ จากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปหนองคายนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก ๆ เลยนะคะ ทริปนี้เราก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกว่าแล่เบิดแล้วนะคะ เด้อตอนนี้น้องกันจะอยู่เทิงเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปเบิ่งว่าการเดินทางของเฮาการเดินทางกลับบ้านของเรากลับสู่อีสานบ้านเกิดของน้องการจะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะพาไป <laughs> เราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเรือนะคะ ก็ ก็เป็นทริปที่สนุกสนานมากนะคะ เพื่อนแมทธิวก็กลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับได้สองวันแล้วนะคะ อ่า ใช่นะคะ <laughs> แล้วก็ ไปดูกันค่ะว่าการเดินทางกลับอีสานครั้งนี้ของเราจะเป็นยังไง แล้วก็จะยาวนานแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยว full moonparty มานะคะ ก็ อ่าก็สนุกดีนะคะ แต่ว่าน้องการว่ามันวุ่นวายเกินไป วันนั้นที่เราไปเราไม่ได้เต้น ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่ไปเดินรอบๆ แล้วก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ก็ดีค่ะได้ประสบการณ์นะคะ หลังจากปาร์ตี้จบแล้วเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าน้องการจะมาอีกนะคะ เดี๋ยวเราต้องมา Half Moon Party แล้วก็เออ เขามีปาร์ตี้ทุกวันเลยนะคะ ที่เกาะพะงันเดี๋ยว หวังว่าจะได้กลับมาอีกนะคะทุกคน แล้วก็ไปกลับไปที่อีสานพร้อมกันเลยนะคะ นี่ลาแล้วนะคะ เกาะพะงันโอ้มาอยู่นี่นานแต่ว่าไม่เห็นเขาเล่นอันนี้เลย นี่ เรือก็ออกแล้วนะคะ แมทธิวนั่งอยู่ข้างในนู่นที่นั่ง ข้างล่างจะเป็นที่จอดรถนะคะ ข้างบนก็เป็นที่นั่งเหมือนกัน นี่จะเป็นกระเป๋าของเรานะคะ ข้างบนจะเป็นของ วี ไอ พี สมาชิก Ready to go back home ไหม
Mm-hmm. Oh, yeah. I'm ready to go.
You miss อึ่งแดงไหม
Mm.
<laughs> ถึงสุราษฎร์แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เรือกำลังเทียบเข้าฝั่งนะคะ หนึ่งทุ่มครึ่ง กำลังเดินทางไปขึ้นรถทัวร์นะคะ ตอนนี้รถทัวร์ก็จอดรอเราแล้ว มีคันเดียวนะคะ รถทัวร์มาจากเกาะด้วยกัน Amazing มาก ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะคะ แต่ว่าเรามาพักกินข้าวนะคะ เขาจะมีคูปองให้เราแล้วเราก็มาแลกมากินข้าวตรงนี้นะคะ นี่นี่เราเป็นแกงเขียวหวานนะคะ ไก่แล้วก็ผัดคะน้านะคะ ฟรีนะคะ เอาแค่โชว์ตั๋วให้ นี่ นี่บรรยากาศข้างใน อืม อืม ตอนนี้เราก็ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ กินข้าวก่อนไปขึ้นรถไฟนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ตรงไหนเนาะ
Platform was
Are this going straight, right?
two
<laughs> หนาวเหรอ โอ้ย
Jet engine.
นั่นน่ะเป็นหูมันแต่น้อยยันน่ะแอร์หนาวแห้ง
Coldest building on the face of the planet.
Art is uh gate B.
A penguin, a penguin could live here comfortably.
อ๋อ
Comfortably. Polar bear.
ชื่อเหงา
<laughs>
โอ้หนองคายนะคะ โอ้โห คนเยอะเวอร์ ตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ เราได้ตัวนอนเป็นฝั่งเดียวกันกับแมทธิว แมทธิวนอนข้างล่างน้องการนอนข้างบนครับ อ๋อ ตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราถึงอุดรธานีแล้วนะคะ แมทสั่งกาแฟมาให้เดี๋ยวเราก็จะกินกาแฟแล้วก็รอลงที่หนองคายนะคะ ตอนนี้ What time is it now?
Um, oh, five forty-eight.
ห้าสี่สิบกว่านาทีนะคะ หลับสบายมาก Thank you.
Anything for my sweet, sweet, sweet boy.
แล้วก็ถึงหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็รอพ่อนิน เอ้ยพ่อเทพกับแม่นินมารับเด้อจ้าเด้อแต่กะสำหรับทริปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมจนจบทริปนะคะกะหวังว่าทุกคนสิมักวิดีโอของน้องการนะคะกะขอโทษหลายๆที่เอ่อบางเทื่อก็เฮ็ดบ่ดีพอนะคะ เพราะว่ามันวุ่นวายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อืมก็ไปเบิ่งกันว่าอยู่หมู่บ้านนะคะ กลับบ้านเนาะค่ะสิได้เฮ็ดอิหยังแหน่นะคะ เดี๋ยวก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า